สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ แล้วก็เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้ค่ะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไป แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนกันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นเพจ อ่า Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นถูกใจโพสต์ค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการด้านล่างตรงนี้สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับออกไปที่ Facebook ของเราค่ะ แล้วก็เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลย โพสต์นั้นต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ใส่ปริมาณที่เราต้องการที่จะเพิ่มนะคะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็ค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือจำนวนเงินไม่พอ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำ หนึ่ง บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อไปค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของคุณได้เลยนะคะ รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติมตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ อันต่อมาค่ะ เป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ สามารถดำเนินการในแอป อั่งเปา Wallet ของคุณได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำลิงก์ค่ะ จากแอป อั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะอันต่อมาค่ะเป็นอ่าคริปโตค่ะเป็นอ่าการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นชิลเพย์ค่ะ เติมเงินขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ เราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายได้เลยเลยจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ ค่ะทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองนะคะ เมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะ ออเดอร์ อ่า ออเดอร์เมื่อกี้ที่เราทำการสั่งซื้อไปนะคะ ก็กำลัง รอ อ่า ขออภัยค่ะ กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความลงไปแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เมนูต่อไปค่ะ ไปดูเมนูแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ และในตอนนี้ค่ะ ทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play หรือ App Store ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันค่ะ ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ ห้าสิบสาม นะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ น่าจะยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอทางเว็บไซต์เข้าดำเนินการสักครู่ค่ะ เพื่อไม่การ อ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอดไลค์ของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ